สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำกระเป๋ากันนะคะ กระเป๋าเล็กๆน่ารักค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้น สีทองกับสีฟ้านะคะ จะใช้เป็น ที ดับเบิลยู ค่ะ ใช้สีสองสีทองสองเส้นแล้วก็สีฟ้าสองเส้นนะคะ ใช้ความยาว สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ให้เราวัดตรง ริบบิ้นนะคะ วัดลงมา ห่างลงมาประมาณ หก นิ้วค่ะ หก นิ้วนะคะ ให้เราพับเฉียงแบบนี้ค่ะ ใช้เทปใสแปะ หก นิ้วทั้งสองคู่นะคะ เอาเทปใสแปะทั้งสองคู่ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้ ด้านยาวนะคะ ไว้ข้างบน ด้านยาวนะคะ จะมีด้านสั้นด้านยาว เสร็จแล้วเราเอาสีทองตรงกลางตรงนี้ค่ะ พาดทับสีฟ้า แล้วเอาสีฟ้าด้านซ้ายพาดทับ สีทองด้านขวาสอดล่างขึ้นบนแบบนี้ค่ะ จะได้คู่กันแบบนี้ซ้ายขวา เราดึงลงมาให้ชิดตรงที่เราแปะเทปใส่ไว้เลยนะคะ ดึงเสร็จปุ๊บให้ใช้มือตวัดขึ้นไปให้อยู่ในลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ทำช่องกลางก่อน สีฟ้าทับสีทองแบบนี้ค่ะ หักให้เป็นมุมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วสีทองด้านซ้ายทับ สีฟ้า เสร็จแล้วสีฟ้าด้านด้านขวา สอดลงล่างขึ้นบนแบบนี้ค่ะ ก็จะได้มาคู่กันแบบนี้ อันนี้คือหนึ่งรอบค่ะ คู่กันแบบนี้แล้วจะเป็นหนึ่งรอบ เราจะทำแบบนี้ทั้งหมดสี่รอบค่ะ เสร็จแล้วเริ่มที่ตรงกลางก่อนเหมือนเดิมค่ะ เอาสีทองทับสีฟ้า หักให้เป็นมุมนะคะ มุมแหลมๆแบบนี้ค่ะ สีเสร็จแล้วสีฟ้าทับสีทอง มาด้านขวาเอาสีทองลงล่างสอดขึ้นบนแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะมาคู่กันแบบนี้ รอบที่สองแล้วนะคะ ต่อไปเราทำรอบที่สามเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลยตรงกลาง สีฟ้าทับสีทอง ก็จะหักมาเป็นมุมแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วข้างซ้ายสีทองทับสีฟ้า แล้วก็มาข้างขวา สีฟ้าลงล่างขึ้นบน นี่ก็จะได้คู่กันแบบนี้ค่ะ ต่อมารอบที่สี่ ทำเหมือนเดิมค่ะตรงกลางก่อน ทองทับฟ้า หักลงมา ฟ้าทับทอง เสร็จแล้วด้านขวานะคะ เอาทองลงล่าง สอดขึ้นบน แบบนี้ค่ะ ครบสี่มุมแล้วค่ะ จับไว้แบบนี้ เราจะสังเกตได้ว่าที่เราติด เทปใสไว้ สองฝั่งนะคะ ซ้ายขวา เราจะปล่อยด้านขวาลงคู่กัน เราหยิบด้านซ้ายมาทำก่อนนะคะ คู่กันแบบนี้ค่ะ มือประคองไว้และเอาเทปใสออกค่ะ หรือใครมีกิฟก็กิฟติดก็ได้นะคะ ดึงออกแบบนี้ เราก็จะพาดทับกันเหมือนเดิมค่ะ เริ่มที่ตรงกลางตรงนี้ก่อน สีฟ้าทับสีทอง สีทองทับสีฟ้าด้านซ้าย เสร็จแล้วมาด้านขวา ฟ้าลงล่างแล้วขึ้นบน นี่ค่ะ สุดท้ายก็จะมาเป็นคู่กันแบบนี้เห็นไหม ก็จะเป็นคู่กันแบบนี้ เสร็จแล้วเรามาสอดเก็บด้านขวานะคะ ข้ามเส้นสีฟ้า สอดขัดขึ้นสีฟ้า ลายก็จะเป็นขัดขึ้นขัดลงค่ะ แบบนี้ค่ะ สีทองก็ข้ามสีฟ้าแล้วมาสอดสีฟ้าตรงนี้ นี่ค่ะ จะเป็นขัดขึ้นขัดลงค่ะ แล้วมาทำด้านซ้ายค่ะ ข้ามสีทองแล้วสอดขึ้น สีทองเส้นที่สอง แบบนี้ค่ะ เส้นนี้ ข้ามสีทองแล้วสอดขึ้นสีทองด้านล่าง ด้านล่าง นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ ฝั่งนี้เราจะทำครบแล้วนะคะ พลิกกลับมา จะมีคู่ที่เราติดเทปใส่ไว้นะคะ นี่ แล้วก็คู่ คู่ที่เราปล่อยลงมา จะเป็นคู่หนึ่ง เป็นสองคู่แบบนี้ค่ะ ให้เราแกะเทปใส่ออก แล้วก็เอามาไขว้กันเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มที่ตรงกลางตรงนี้ เอาฟ้าทับทอง ทองทับฟ้า เสร็จแล้วด้านขวา สีฟ้าสอดลงล่างขึ้นบน นี่ก็จะมาชิดกันแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ สีคู่กัน เสร็จแล้วเราสอดเก็บค่ะ ด้านขวาข้ามสีฟ้าแล้วก็สอดขึ้นสีฟ้า ไม่ต้องกลัวเขาพังนะคะ สอดขึ้นไปเลย สีทองด้านขวานะคะ สอดลงและสอดขึ้น สีฟ้า สอดข้ามและสอดขึ้น สีทอง ข้ามสีทองสอดขึ้นสีฟ้า เอ้ย ข้ามสีทองสอดขึ้นสีทอง อืม เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะคลายออกนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันแน่นไปนิดนึง มันตึงไป ดึงออกหลวมๆก่อนนะคะ ค่อยๆคลายออก ไม่ต้องกลัวเขาพังค่ะ ดึงได้เลย มันแน่นไปมันจะสอดยากนะคะ อืม คลายออกได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นปกติ เสร็จแล้วให้เราตัดเส้น เส้นด้านล่างสองฝั่ง ตัดออกแล้วก็เอาสีฟ้าคล้องลงนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดด้านขวา เอาสีทองคล้องลง แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วหันกลับมา ตัดเส้นนี้เหมือนกันค่ะ ซ้ายขวา คล้องลงเหมือนกันค่ะ เอาสีทองคล้องลง จะได้เป็นมุมพอดีค่ะ เสร็จแล้วเราสอดเก็บที่เหลือนะคะ ตัดที่เหลือออกค่ะ ได้แบบนี้เราจะใช้เทปใสแปะ แปะไประหว่างกลางเลยนะคะ แปะให้รอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราเอากรรไกรที่คมๆนะคะ ตัดระหว่างกลาง แบบนี้ค่ะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วใส่เหรียญ ให้เรา เราจะเอาสายแบบไหนนะคะ ให้เราเตรียมไว้แล้วก็เราก็วัดดูความยาวเราจะเอาสายแค่ไหนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดมา ตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กาวติด กดไว้ให้อยู่ ให้กาวเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งค่ะ กาวเซ็ตตัวเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาเทปใสออก เราก็ตกแต่งตรงนี้ได้เลยค่ะ ใครจะใช้เป็น เป็นผ้าลูกไม้ก็ได้นะคะ มาติด เราก็จะใช้เป็นดิ้นสีทองติดแบบนี้ค่ะ หรือใครมีไอเดียดีๆก็ เอามาติดได้นะคะ ตกแต่งเป็นอีกแบบหนึ่งได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราพับ เราพับอันเดียวแต่เราได้เป็นกระเป๋าสองใบนะคะ ประหยัด ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ อีกอันนึงเราก็ตกแต่งได้นะคะ เราจะตกแต่งเป็นแบบไหนก็ได้ค่ะ เราจะติดเป็นดอกกุหลาบเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ แบบนี้นะคะ อืม เสร็จแล้วค่ะ <coughs> ลองทำตามดูนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวนำคลิปดีๆมาให้ดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ